ตอนที่36เขาจึงก้มตัวลงไปกล่าวกับมันว่าเป็นอย่างไรบ้าง พอได้ยินเขากล่าวทักทายดวงตาบนด้ามดาบก็ยิ่งโค้งหยีลงไปอีกจนเป็นรูปคันศรเหมือนกำลังหัวเราะ ลูกในตากลมโตกรอกไปมาซ้ายขวาอย่างมีชีวิตชีวาราวกับไม่ใช่ลวดลายอยู่บนด้ามดาบแต่เป็นดวงตาบนร่างของคนจริงๆ เห็นดังนั้นมุมปากหวาเชิงก็หยักโค้งขึ้นเกอเกอมันชอบท่านนะเสี่ยเหลียนเงยหน้าขึ้นถามว่าจริงหรือหวาเชิงยักคิ้วตอบว่าจริงสิหากมันไม่ชอบมันจะไม่เหลือบแลเลยสักแวบเดียวหายากนักที่เอ้อมิ่งจะชอบใครขึ้นมา ได้ฟังเช่นนั้นเสี่ยเหลียนก็ยิ้มให้เอ้อมิ่งเช่นนั้นก็ขอบใจเจ้ามากจากนั้นหันมากล่าวกับหวาเชิงข้าก็ชอบมันเหมือนกันได้ยินประโยคนี้ดวงตาบนด้ามดาบก็กระพริบปิ๊บติดติดกันหลายครั้งสั่นระลิกทั้งๆที่ยังห้อยด้วยเอวของหวาเชิงว่าผู้เป็นนายมันกลับกล่าวอย่างน้ำเสียงเข้มงวดเฉียบขาดว่าไม่ได้หึงนะเนี่ยหึงดาบ เสี่ยเหลียนถามว่าอะไรไม่ได้หวาเชิงกล่าวย้ำว่าไม่ได้ เออมิ่งสั่นอีกระลอกหนึ่งดังใครจะดีดกายหลุดจากฝักให้จงได้เสี่ยเหลียนถามด้วยความประหลาดใจนี่เจ้ากำลังบอกมันว่าไม่ได้ใช่หรือไม่หวาเชิงกล่าวเสี่ยเหลียนอย่างเคร่งขรึมใช่มันอยากให้ท่านลูบมันข้าเลยบอกว่าไม่ได้เสี่ยเหลียนยิ้มน้อยๆกล่าวว่าทำไมจะไม่ได้เล่าว่าพลางยื่นมือข้างหนึ่งออกไปเออมิ่งเบิ่งตาโตทันทีคล้ายคาดหวังรอคอยเต็มที่เสี่ยเหลียนคิดขึ้นมาได้ว่าไม่อาจลูบตรงนี้เกิดทิ่มตาประเดี๋ยวจะเจ็บเอาจึงลดมือลงแล้วเปลี่ยนลูบที่แนวโค้งของฝักดาบเบาๆสองทีดวงตาข้างนั้นหยีจนกลายเป็นขีดเดียวและสั่นรุนแรงขึ้นไปอีกราวกับว่าพอใจถึงขีดสุดความสุขล้นปรี ซี่เหลียนลูบไปก็นึกอัศจรรย์ใจยิ่งยวดแต่เดิมตัวเขานับว่าเป็นที่ชื่นชอบของบรรดาสิงสาราสัตว์อยู่แล้ว เมื่อก่อนเวลาลูบหมาแมวขนฟูจนมันรู้สึกสบายตัวพวกนั้นก็หลีตาเช่นนี้เหมือนกัน จากนั้นก็มุดเข้ามาครางยิงยิงในอ้อมกอดเขานึกไม่ถึงว่าพอมาลูบดาบโค้งสีเงินที่เย็นเยียบเล่มหนึ่งเข้า ทั้งยังเป็นดาบต้องคำสาปในตำนานกลับให้ความรู้สึกไม่ต่างอะไรกับลูบลูกหมาตัวหนึ่งเลยไหนเลยเป็นดาบปีศาจดื่มโลหิตศาสตราอาวุธอาถรรพ์อะไรอยู่อีก เสี่ยเหลียนเดิมทีก็ไม่เชื่อถือคำร่ำลือเท่าไหร่อยู่แล้วหลังมาจากเห็นด้วยตาตนเอง ก็โยงคำพูดว่า ร้ายเหล่านั้นลงในก้นถังขยะประเภทเชื่อถือไม่ได้ทันที หากใช้วิธีการอำมหิตชั่วร้ายเช่นการเซ่นสังเวยด้วยเลือดแล้วก็คงไม่มีทางหลอมออกมาจนมีวิญญาณดาบที่เชื่องเชื่อน่ารักปานชะนี้หรอก หลังจากพวกเขาวิจารณ์บรรดาดาบและกระบี่วิเศษในคลังอาวุธกันไปยกหนึ่งเสี่ยเหลียนเดินออกมาอย่างกระปรี้กระเปร่าทั้งยันฝ่ายจูงมือหวาเชิงกลับไปยังจีเล่อฟางด้วยกัน เด็กหนุ่มผู้นั้นหลังจากอาบน้ำทำความสะอาดแล้วก็ถูกส่งตัวออกมาใหม่ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดแห้งสะอาดสะอ้าน ผ้าพันแผลถูกเปลี่ยนใหม่เอี่ยมเรียบร้อยแม้ยังคงมีผ้าพันที่ใบหน้าแต่ก็ดูเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยทีเดียวเห็นชัดว่าเขามีแขนขาเพรียวยาวหน่วยก้านเข้าทีอย่างยิ่งเดิมทีสมควรจะเป็นต้นกล้าที่ดีควรค่าแก่การบ่มเพาะผู้หนึ่งมาวันนี้ก็กลับเอาแต่ทำตัวง้อคอตกไม่กล้าเงยหน้าทำให้นึกเสียดายยิ่งนัก เสี่ยเหลียนฉุดเขานั่งลงกล่าวว่าก่อนแม่นางเสี่ยวอิงจะสิ้นลมได้ฝากฝังเจ้าไว้กับข้าข้ากระปักนางไว้แล้วแต่ข้ายังต้องถามเจ้าด้วยต่อจากนี้ไปเจ้ายินดีจะฝึกบำเพ็ญเพียรกับข้าหรือไม่ เสี่ยเหลียนฉุดเขานั่งลง <laughs> เด็กหนุ่มผู้นั้นมองเขาอย่างงงงันราวกับไม่กล้าจะเชื่อว่าจะมีคนยอมพาเขาไปฝึกบำเพ็ญเพียรด้วยเช่นนี้จึงทั้งลังเลทั้งคาดหวังอยู่ในทีเสี่ยเหลียนกล่าวอีกว่าถึงแม้สภาพความเป็นอยู่ของข้าไม่ค่อยดีอะไรนักแต่รับรองว่าเจ้าจะต้องไม่ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆลักเขากินขโมยเขากินถูกไล่ตีอีกตอนเขาพูดเช่นนี้ก็ไม่ได้สังเกตเลยว่าหวาเชิงด้านข้างกำลังหรี่ตามองเด็กหนุ่มด้วยสายตาเย็นเยียบ ดวงตาเปี่ยมด้วยแววค้นหาเสี่ยเหลียนกล่าวเสียงนุ่มนวลว่าในเมื่อเจ้าจำชื่อตัวเองไม่ได้ฉะนั้นก็ตั้งชื่อใหม่สักชื่อเถิดเด็กหนุ่มผู้นั้นคุ้นคิดอยู่คนหนึ่งกล่าวว่าอิง เสี่ยเหลียนเดาว่าเขาคงอยากรำลึกถึงแม่นางเสี่ยวอิงจึงพยักหน้าดีดีเป็นชื่อที่ดีมากเจ้าเป็นคนหยงอันแคว้นหยงอันใช้แซ่หลางต่อไปนี้เจ้ามิสู้ใช้ชื่อใหม่ว่าหลางอิงเป็นอย่างไร เด็กหนุ่มค่อยพยักหน้าในสุดเสี่ยเหลียนเข้าใจนี่เป็นการบอกว่าเขาเต็มใจติดตามเสี่ยเหลียนแล้วในสุดงานเลี้ยงจึงเริ่มขึ้นนี่เป็นงานเลี้ยงเล็กๆที่หวาเชิงจัดให้เสี่ยเหลียนโดยเฉพาะว่ากลับจัดศิราจะปรองแขกเหรื่อหลายสิบคนตรณีสวดทรงอรชรอ่อนแอนหลายสิบนางล้วนถือจานหยกไว้ในมือกันคนละใบแต่ละจานบรรจุอาหารชั้นเลิศสุราเลิศรสผลไม้และของกินเล่นพวกนางเดินเยื่อง ย่างวนรอบห้องโถงใหญ่ราวกับโคมม้าหมุนพอเดินจนมาถึงตั่งหยกดำ ก็ยกจานหยกนั้นขึ้นเสนอหลานอิงเอาแต่มองไม่กล้าขยับเสลียนผลักจานสองสามใบไปตรงหน้าเขาอีกฝ่ายถึงค่อยหยิบขึ้นมากินช้าๆขณะมองเด็กหนุ่มผู้นี้ภาพเหตุการณ์ครั้งหนึ่งก็ผุดขึ้นในความทรงจำของเสี่ยเหลียนเด็กชายอีกคนหนึ่งที่มีผ้าพันรอบดวงหน้าแบบนี้เช่นกันเขาหมอบอยู่กับพื้นสกรปรกมอมแมมไปทั้งตัวกอดจานไว้ใบหนึ่งก้มหน้าก้มตากินขนมและผลไม้ในจานปานตายอดตายอยาก เวลานี้เองตรงนี้ร่างอดองค์ในอาภรณ์ผ้าโปร่งสีม่วงนางหนึ่งก็ส่งจอกสุรายื่นมาหัวเชิงรินสุราให้เขาถ้วยหนึ่งเกอเกอสักจอกไหม เสี่ยเหลียนที่เมื่อครู่มีเรื่องคุ้นคิดอยู่ในใจสมาธิไม่ได้อยู่กับตัวพอรับจอกมาเข้าส่งปากเลย หลังจากเข้าปากถึงค่อยรู้ว่าเป็นสุราจึงเบนสายตากลับมานึกไม่ถึงว่าการเบนสายตามาครั้งนี้จึงได้เห็นว่าดรีส่งสุรามานั้นกระดังชม้อยชไม้ชายตายเขาจากทางด้านหลังของหวาเชิงเขาสำรักทันที ยังดีที่กลืนสุราลงไปแล้วจึงไม่ได้พ่นอะไรออกมาเพียงแต่ทำตัวเองสำลักอายเสียยกใหญ่ทำเอาหลานอิงตกใจจนสะดุ้งโหยงขนมในมือร่วงลงบนโต๊ะเสี่ยเหลียนไอครมก่อนจะบอกว่าไม่เป็นไรไม่มีอะไร หวาเจิงตบหลังเขาเบาๆเป็นอะไรไปหรือว่าสุรานี้ไม่ถูกปากเกอเกอเสี่ยเหลียนรีบกล่าวมิใช่สุราดีมากเพียงแต่ข้านึกขึ้นมาได้ว่าผู้บำเพ็ญพรตเช่นข้าต้องละเว้นสุราอ๋อเช่นนั้นก็เป็นข้าทำเสียเรื่องแล้วไม่ทันได้คิดถึงเรื่องนี้เป็นเหตุให้เกอเกอต้องผิดศีลเสียแล้วไม่เกี่ยวกับเจ้าข้าลืมตัวเองต่างหาก เขาคลึงวางคิ้วทำเนียนหมุนกายมองที่ใจกลางตำหนักใหญ่ดารุณีส่งจอกสุรามาให้หันหลังให้เขาอยู่นางค่อยๆเดินชดช้อยต่อไปข้างหน้าทุ่งท่าแต่ละย่างก้าวเต็มไปด้วยจริตจะก้านยิ่งนักหัวเชิงมัวแต่ยุ่งกับสุธรรมธุระของตนหรือไม่กระทุ่มสมาธิมองที่เขาเสียหมดสิ้นไม่ได้เหลือบแลไปยังดารุณีแสนสวยกลุ่มนั้นแม้แต่น้อยย่อมไม่ทันสังเกตเห็นใบหน้าของดารุณีเหล่านี้แต่เมื่อครู่นี้เสี่ยเหลียนเผลอเหลือบมองโดยไม่ตั้งใจก็เห็นอย่างชัดเจนว่า ดารุณีร่างอ่อนแอที่ส่งสุรามาให้เขานั้นมันคือเจ้าวายุชิงเสียนมิใช่หรือเพื่อรอบเข้ามาในจีเลิฟฟางท่านเจ้าวายุกับมิได้ลังเลสักนิดที่จะแปลงกายเป็นสตรีปะปนเข้ามาเสี่ยเหลียนถูกชมหน้านั้นทำเอาตกใจไม่น้อยในใจอยากบอกอีกฝ่ายเหลือเกินว่าช่วยเอาสุรามาให้ข้าหน่อยเถอะข้าจะเอามาดื่มให้หายตกใจ เวลานี้เองนิซินวาเชงกล่าวพุ่งออกมาว่าบำเพ็ญพรตอะไรเนี่ยเมื่อก่อนข้านึกว่าเป็นแค่แสวงหาความสุขใช้ชีวิตอย่างสำราญเสียอีกหากข้าต้องละเว้นนั่นละเว้นนี่เช่นนั้นสู้อย่าฝึกบำเพ็ญเลยจะดีกว่าเกอเกอเล่าเห็นว่าอย่างไร เสี่ยเหลียนตั้งสติได้อย่างรวดเร็วทำไม่รู้ไม่ชี้สนทนาตามน้ำไปเช่นนั้นก็ต้องดูว่าที่ฝึกคือแนวทางใดมีบางสายอยู่เหมือนกันที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้แต่แนวทางบำเพ็ญพรตของข้า กำหนดว่าต้องละเว้นสุราและกามคุณสุราอาจดื่มได้เป็นครั้งเป็นคราวแต่อย่างหลังคือห้ามเด็ดขาด ตอนที่เขาพูดว่าละเว้นกามคุณคิ้วขวาหวาเชิงก็เลิกขึ้นเล็กน้อยบอกไม่ถูกว่าเป็นสีหน้าปิติยินหรือเป็นสีหน้ายุ่งยากใหญ่ เสี่ยเหลียนกล่าวเสริมอีกว่าอันที่จริงยังมีละเว้นโทสะด้วยในสถานที่ที่มีสุขมีเศร้าใหญ่หลวงเช่นบ่อนการพนัน เป็นการง่ายที่เกิดโทสะสมควรหลีกเลี่ยงแต่หากสามารถเอาชนะควบคุมจิตใจได้ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ไม่หวั่นไหวมิจำเป็นต้องละเว้นอบายมุขหวาเชิงฟังแล้วหัวเราะลั่นมิน่าเล่าเกอถึงยังสนใจเป็นให้เล่นที่บ่อนพนัน อ้อมไปอ้อมมาในสุดเสียเหลียงก็ชักนำเข้าสู่หัวข้อการพนันได้อย่างเป็นธรรมชาติจะว่าไปฝีมือทางการพนันของซานหลางช่างเก่งกาจดุจดังเทพยดาโดยแท้ หวาเชิงกล่าวมิใช่อะไรหรอกข้าแค่ดวงดีเท่านั้นเองเปรียบกับตัวเองแล้วเสี่ยเหลียนอดนึกสลดใจในใจไม่ได้อันที่จริงแล้วข้าอยากรู้จริงๆแต่สลานจะต้องไม่หลอกข้านะการทอดลูกเต๋านี่ตกลงแล้วมีเคล็ดลับอะไรหรือไม่ หากว่าไม่มีหวาเชิงคงจะริกแต้มออกมาไม่ได้ดั่งใจและทูตจานเซี่ยวเกินแรมผู้นั้นก็คงจะโยนให้ออกหกทั้งสองลูกไม่ได้ในคราเดียวแต่ว่าหวาเชิงกับกล่าวยิ้มยิ้มในเลขข้าจะกล้าหลอกลวงเกอได้เล่าแน่นอนว่าเคล็ดนั้นงั้นเคล็ดลับนั้นก็พอจะมีอยู่บ้างแต่ไม่อาจฝึกสำเร็จได้ในวันเดียวทั้งไม่แน่ว่าจะต้องฝึกสำเร็จกันทุกคนเสี่ยเหลียนเองก็คิดอยู่เหมือนกันว่าคงเจอคำตอบนี้ก่อนได้ยินหวาเชิงกล่าวมาอีกว่าแต่ข้าจะบอกวิธีลัดท่านอย่างหนึ่งก็ได้รับประกันว่าเกอจะสมใจปรารถนาทุกอย่างรบร้อยครั้งชนะร้อยคราวิธีอะไรเหรอหวาเชิงชูมือขวาขึ้นนิ้วกลางพันด้วยด้ายแดงไว้คือมือข้างขวานี่เองด้ายแดงสนั้นผูกเป็นเงื่อนผีเสื้อเล็กๆบนนิ้วมือดูสวยงามสะดุดตายิ่งนักเขากล่าวกับเสี่ยเหลียนว่าขอมือท่านหน่อย เสี่ยเหลียนยังไม่เข้าใจความในแต่เมื่อหวาเชิงขอก็ยื่นมือให้มือของหวาเชิงไม่มีไออุ่นท่วงก็มีได้เย็นเฉียบเขากุมมือเสี่ยเหลียนไว้ครู่หนึ่งเพียงชั่วประเดี๋ยวเดียวก็ยิ้มน้อยๆพลิกมือโยนลูกเต๋าออกไปสองลูกลองดูไหม เสี่ยเหลียนท่องในใจว่าคู่หกและทอดลูกเต๋าไปเสียงกรุกกรุกดังขึ้นผลปรากฏว่าออกแต้มหกสีแดงสดทั้งสองลูกจริงดังว่าเขากล่าวอย่างฉงนนี่เป็นวิชาใดไม่ใช่วิชาอันใดทั้งสิ้นข้าแค่เอาโชคดีของข้าให้เกอยืมเท่านั้นเอง เสี่ยเหลียนถามด้วยความประหลาดใจที่แท้โชคดีกับพลังเวทก็เหมือนกันสามารถขอยืมกันได้งั้นหรือ หวาเชิงหัวเราะแน่นอนว่าได้ต่อไปหากเกออยากจะพนันกับใครก็มาหาข้าก่อนท่านก็ต้องขอยืมเท่าไหร่ข้าก็ให้เท่านั้นคว่ำฝ่ายตรงข้ามให้หมอบจนอีก100 ปีก็อย่าได้หมายจะฟื้นตัว เขาทดลองเล่นกันดูหลายสิบตาจนเสี่ยเหลียนมั่นใจว่าผลได้ตามนี้จริงๆบอกอีกฝ่ายตนเหนื่อยแล้วหวาเชิงให้คนพา มาพาหลานอิงไปพักจากนั้นก็พาเสี่ยเหลียนพักผ่อนด้วยตัวเอง หลังจากส่งเงาร่างชุดแดงจนลับตาไปเสี่ยเหลียนก็ปิดประตูนั่งลงข้างโต๊ะเอามือยันหน้าผากยิ่งหวาเชิงคอยดูแลเอาใจใส่เสี่ยเหลียนก็ยิ่งรู้สึกผิดคิดในใจว่าซันล้างดีต่อข้าอย่างไรที่ติหวังว่าเรื่องนี้จะไม่เกี่ยวอะไรกับซานหลางรอตรวจสอบจนความจริงกระจ่างชัดก่อนข้าจะรีบสารภาพผิดและขอโทษเขาทันที นั่งยังได้ยังไม่ทันไรเสียงคนเรียกเบาๆดังมาจากข้างนอกว่าองค์ชายองค์ชายองค์ไทจือ พอได้ยินเสียงนี้เซี่ยเหลียนก็ไปเปิดประตูพูดอยู่นอกห้องรีบกรุบเข้ามาโดยไม่รอช้าเป็นสือชิงเฉียนร่างของสตรีอย่างที่คิดไว้ นางยังคงแต่งกายชุดดรุณีแห่งภพผีเสื้อผ้าโปร่งบางแต่ไม่ได้ดูประเจิดประเจ้อน่าเกลียดอะไรเอวรัดไว้จนเล็กข้อแต่พอเข้ามาก็กลิ้งตัวเรียดกับพื้นแปลงร่างกลับเป็นบุรุษทันทีเอามือกุมหน้าอกพลางบ่นไปด้วยหายใจออกหายใจออกแม่งเอ้ย ข้าต้องโดนเจ้าสนีรัดจนตายแน่ เซเหลียนเอื้อมมือไปปิดประตูข้างหลังพอหันกายมาอีกทีภาพที่เห็นคือบุรุษผู้หนึ่งในชุดผ้าโปร่งสีม่วงที่ดูเย้ายวนกวนระคะไปทั้งตัวกำลังนอนเกลือกกลิ้งกับพื้นทั้งฉีกถึงผ้าคาดอกและสายคาดเอวของตัวเองออกเสเหลียนสุดจะทนมองตรงๆไหวรีบเอามือปิดตาท่านเจ้าวายุท่านเจ้ายุวายุท่านกลับไปใส่นักพรต เสื้อนักพรตสีขาวตัวเดิมของท่านก่อนมิได้หรือข้าไม่โง่นะสวมชุดนักพรตขาวโพลนในความมืดเพื่อเป็นเป้าให้ใครใครมาโจมตีงั้นหรือ เสเหลียนนึกในใจไม่ใช่นะท่านสวมชุดแบบนี้ว่าไปแล้วยิ่งเป็นที่สังเกตยิ่งอยากเข้ามาตีมากกว่าเดิมอีก เขายับกายลงไปถามว่าท่านเจ้าวายุปะปนเข้ามาได้อย่างไรไม่ใช่บอกอีกว่า3 วันให้หลังค่อยมารวมตัวกันหรอกเหรอ ข้าจะทำอย่างไรได้เล่าตอนข้าไปสืบข่าวตามถนนเขาว่าองค์ไทจือส่งตัวมาที่จีเลอฟางแล้วจีเลอฟางไม่ใช่รังของราชาผีหรอกหรือแค่ชื่อก็ฟังดูไม่ดีแล้วข้าดูอยู่ไกลๆก็คิดว่าสถานที่นี้จะต้องเป็นถ้ำโลกีเต็มไปด้วยกลิ่นอายตันคะราหาแน่เป็นห่วงกระแต่ความปลอดภัยของท่านจึงได้ทุ่มเทพละกำลังและสติปัญญาอย่างสุดความสามารถลอบปะปนเข้ามาเดินทางเที่ยวนี้นับเป็นเคราะห์หามยามซวยโดยแท้นายจะถูกสาวน้อยสาวใหญ่ลากตัวไปทำหน้านายจะต้องกล้ำกลืนความอัปยศแต่งกายเยี่ยงนี้ข้าไม่เคยเสียสละใหญ่หลวงถึงป่านนี้เลยจริงๆนะ เสเหลียนกล่าวในใจว่าเห็นเห็นอยู่ว่าท่านออกจะชอบใจเสียด้วยซ้ำแต่ปากก็พูดว่าองค์ชายไท่หัวเล่าท่านทิ้งเขาไว้คนเดียวข้างนอกขออย่าให้เกิดเรื่องขึ้นอีกเลย ซือชิงเฉียนฉีก ผ้าคาดอกและสายคาดเอวทิ้งหมดแล้วในสุขหายใจหายคอคล่องขึ้นนอนนิ่งเป็นอาพาธอยู่กับพื้นวางใจเถอะข้าใช้ฐานะอาวุโสสั่งห้ามเขาเคลื่อนไหวใดๆมั่วซั่วอีกคงจะไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นแล้วจะว่าไปองค์ไทจือกระดวงดีจริงๆนะเนี่ยฮะเที่ยเหรียญชงงข้านะเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าดวงดีหรือใช่สิข้ากเซียนชิวอยู่ในเมืองผีล้วนมีสภาพอเนจอนาถด้วยกันทั้งคู่ไหนจะถูกจับแขวนถูกกระตุกสายคาดเอวสร้างความอัปยศอดสูไหนจากตุรัสตุเร ตุรัสตุเรอยู่ข้างนอกไม่ต่างอะไรกับม้าตัวหนึ่งไม่มีที่ไหนยินดีรับพวกข้าไปอยู่ด้วยแต่ท่านสิกินดีอยู่ดีทั้งยังมีพิรุณโลหิตเชยบุพาคอยดูแลอีกเทียบกันแล้วพวกเขาช่างน่าเวทนานักนายสุดสือชิงเฉียนก็ลุกขึ้นจากผืน ฉะนั้นแล้วองค์ไทจือยังจำภารกิจที่เรามาเมืองผีคราวนี้ได้หรือไม่ เสี่ยเหลียนตอบด้วยสีหน้าเคร่งขรึมว่าแน่นอนว่าจำได้ไม่ครู่ตอนอยู่ในตำหนักจีเลอร์ข้าก็เตรียมการเพื่อภารกิจของเราอยู่นะสื่อจิงเฉียนกล่าวอย่างกังขาจริงเหรอท่านเตรียมการอะไรอยู่ในตำหนักจีเลอร์เล่าข้าจำได้แต่ว่าท่านกับพิรุณโลหิตเชยบุพาเล่นทอดตัวเต๋ากันก็ไม่ใช่แค่เล่นเท่านั้นนะ เดี๋ยวท่านก็ลูบมือเขาเดี๋ยวเขาก็ลูบมือท่านนี่เป็นการละเล่นแบบไหนหรือไรเสี่ยเหลียนนิ่งอึ้งท่านเจ้าวายุท่านอย่าได้พูดเสีย ฟางพิลึกป่านนี้สิพวกข้าแค่ฝึกฝือฝีมือแลกเปลี่ยนความรู้กันข้าพบเบาะแสอย่างหนึ่งในจีเลอร์ฟางกำลังตรวจสอบอยู่ถ้าหากท่านอยากตรวจสอบได้มากกว่านี้ยังต้องอาศัยโชคช่วยด้วย เขาชูมือขวาของตนเองขึ้นกำมือแน่นราวกับคว้าอะไรบางอย่างมาได้นิ้วหน้ากล่าวข้าขอยืมมาได้แล้ว ต่อมาพวกเขาทั้งคู่ก็ลอบออกจากห้องอย่างไร้ซุ้มเสียงหลังจากผ่านไปชั่วสองก้านธูปในสุดก็หาห้องห้องนั้นเจอซี่เหลียนยืนอยู่หน้าห้องหุ่นสตรีเมื่อกลางวันเอาลูกเต๋าสองลูกที่หวาเชิงมอบให้ออกมากลั้นหายใจอยู่ครู่หนึ่งก็ทอยเบาๆมีเสียงกรุกกรักไม่ดังมากนักจริงดังคาดทอดทีเดียวออกแต้มหกสีแดงสดใสทั้งสองลูก เสี่ยเหลียนระบายลมหายใจอย่างโล่งอกแต่เมื่อคิดมาได้ว่าโชคนี้เป็นสิ่งหวาเชิงให้ยืมมากับมือระหว่างอยู่ตำหนักจีเลิกก็ยิ่งรู้สึกไม่สบายใจ เห็นเขาทำหน้ารู้สึกผิดซือชิงเฉียนก็ตบไหล่เขาเรื่องถึงขั้นนี้แล้วก็ปล่อยวางเสียเถิดแต่หากข้าเป็นท่านตอนที่จี้จินขอให้มาคราวนี้ข้าก็คงไม่รับแต่แรกจะได้ไม่ต้องวางตัวลำบากเช่นนี้เสี่ยเหลียนสะบัดศีรษะซือชิงเฉียนช่างไม่เข้าใจจินอูเอาเสียเลยความจริงแล้วเรื่องนี้เสี่ยเหลียนเองก็มีความลำบากใจอยู่ซึ่งจินอูเองก็รู้สึกดีเช่นกันว่าเขาลำบากใจอย่างไร จินอูตามที่ซีเหลียนรู้จักภายใต้สถานการณ์เช่นนี้จะไม่มีทางมอบหมายงานนี้ให้เขาเด็ดขาดคงจะส่งขุนนางเทพท่านอื่นมาปฏิบัติงานแทนแต่ทั้งที่จินอูรู้ว่าเขาลำบากใจก็ยังถามว่ายินดีจะมาด้วยตนเองหรือไม่นี่ก็เพียงอธิบายนี่อย่างเดียวว่าจินอูหาคนอื่นที่เหมาะสมกว่าเขามาทำงานนี้ไม่ได้แล้วจึงจำใจขอให้เขามายิ่งไปกว่านั้นตอนขุนนางเทพได้หายตัวไปท่านนั้นส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือขึ้นไปเมื่อ7 วันก่อนหวาเชิงเองก็ลาจากไปเมื่อ7 วันก่อนพอดีพอดีความบังเอิญนี้มันก็ควรแก่การสนใจอยู่จริงๆเสี่ยเหลียนถอนหายใจเฮือกหนึ่งก็เก็บลูกเต๋าได้ผลักประตูเข้าไปหลังประตูบานนี้ไม่ใช่ห้องนอนเรียบง่ายที่ไม่มีสิ่งใดผิดปกติอีกต่อไปหากแต่เป็นถ้ำดินมืดสนิทแห่งหนึ่งมีบันไดทอดลงสู่พื้นใต้ดินอีกทีสายลมเย็นยะเยือกจากเบื้องล่างพัดโกรกขึ้นมาเสี่ยเหลียนกับสือชิงเฉียนสบตากันแล้วพยักหน้าจากนั้นพวกเขาสองขุนนางเทพก็มุ่งหน้าลงสู่ถ้ำลึกด้วยกันโดยมีองค์อยู่หน้าองค์หนึ่งตามอยู่ข้างหลัง สื่อจิงเฉียนเดินนำอยู่เบื้องหน้าดีดนิ้วที่หนึ่งเพลิงกรก็ส่องสว่างไปทั่วเห็นขั้นบันไดอยู่ที่เท้าเสี่ยเหลียนเปยปิดประตูเสียงเบาเดินปิดท้ายขณะเดินลงบันไดอยู่นั้นเสี่ยเหลียนจึงถือโอกาสนี้สอบถามเรื่องหนึ่งจากสื่อจิงเสียนว่าท่านเจ้าวายุสวรรค์ชั้นบนหลายปีมานี้มีขุนนางเทพองค์ใดถูกลดขั้นหรือไม่ข้าหมายถึงนอกจากข้าแล้ว มีสิแต่ว่าท่านถามทำไมกันเพราะตอนอยู่ในเมืองผีข้าเห็นว่าบนข้อมือของทูตจันเซี่ยวคืนแรมผู้นั้นมีตรวนสาบอยู่สายหนึ่งผู้ที่จะมีตรวนสาบแบบนี้ก็มีแต่ขุนนางเทพแห่งสวรรค์ชั้นบนเท่านั้นกระมังซื่อจิงเฉียนตกใจอะไรนะตรวนสาบหรือพิรุณโลหิตเชยบุภาเอาคนที่เคยเป็นขุนนางเทพแห่งสวรรค์ชั้นบนมาเป็นลูกน้องหรือเขากำเริบเสบสารป่านนี้เชียว ไม่นับว่ากำเริบเสบสารหรอกกระมังในเมื่อมิได้สังกัดภพสวรรค์แล้วไม่ว่าจะไปอยู่ที่ใดก็เป็นการตัดสินใจของคนผู้นั้นความจริงแล้วไม่จำเป็นต้องถามแต่ทูตผีผู้นั้นมีพิรุธบางอย่างชวนให้ไม่วางใจจะได้ลองถามท่านเจ้าวายุดูเผื่อจะรู้อะไรเกี่ยวกับตัวชายผู้นี้บ้าง สื่อจิงเฉียนขบคิดและกล่าวไม่นานมานี้มีเทพบูแห่งทิศตะวันตกผู้หนึ่งถูกลดขั้นอยู่จริงๆตอนนั้นเป็นเรื่องเป็นราวกันใหญ่โตเสียทีเดียว เทพบูแห่งทิศตะวันตกหรือเทพบูแห่งทิศตะวันตกไม่ใช่เฉียนอี้เจินผู้นั้นหรอกหรือแต่ข้าว่าท่านผู้นั้นไม่มีทางมาเป็นทูตแห่งภพผีหรอกกระมังเพราะเขาเองก็มีชาติกำเนิดในตระกูลที่มีหลักมีฐานอีกทั้งนิสัยก็ไม่ได้ไม่เป็นโลเป็นพายอะไรขนาดนั้น ในเมื่อเป็นเช่นนี้ยายเขาจึงถูกลดขั้นเล่าซี่เหลียนยังคิดจะถามต่อแต่ตอนนี้พวกเขาลงมาบันไดมาได้60กว่าขั้นจนถึงพื้นเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นอุโมงค์กว้างขนาด5-6 คนเดินเรียงหน้ากระดานกันได้และมีเพียงสายเดียวเท่านั้นเบื้องหน้ามืดสนิทเบื้องหลังคือบันไดที่เขาเพิ่งจะลงมาส่วนสองฝ้าข้างซ้ายขวาเป็นผนังหนาทึบด้วยเหตุนี้จึงไม่จำเป็นต้องคิดอะไรให้วุ่นวายเพียงเดินไปข้างหน้าเป็นพอ ทว่าหลังจากเดินมาตามอุโมงค์สายนี้ได้209เศษก็มีผนังศิลาอันเย็นเยียบปรากฏขวางตรงหน้าพวกเขาสื่อจิงเฉียนกล่าวทางสิ้นสุดตรงนี้แล้วหรือเป็นไปได้กระมัง เป็นไปไม่ได้กระมังมือข้างหนึ่งของเขาถือดวงไฟมืออีกหนึ่งครำไปตามผนังไม้จะตรวจดูว่ามีกลไกอะไรหรือไม่ทั้งใช้คาถาถอนภาพลวงตาไป 2-3 ครั้งผนังก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นจนเขาหมดหนทาง หรือข้าจะฟาดมันให้ทะลุเลยดีทำเช่นนั้นออกจากอึกทึกเกินไปเดี๋ยวก็ได้ยินไปทั้งจีเลือฟางกันพอดี สื่อจิงเสียนวางมือทาบกับผนังหินส่งพลังทิพย์ออกไประลอกหนึ่งครู่ต่อมาก็มือกลับถึงฟาดไปก็ไม่ทะลุหรอกผนังนี้เกรงว่าจะหนาไม่ต่ำกว่า10จัง แต่เสี่ยเหลียนเห็นกับตาตนเองชัดเจนว่าทูตจันเสี้ยวคืนแรมเข้ามาในนี้เขาไม่น่าถึงขนาดทำลับๆล่อเพียงเพื่อจะเข้ามานั่งสมาธิในอุโมงค์ตันนี้หรอกกระมัง แน่นอนว่าจะต้องมีวิธีเข้าแบบอื่นอยู่อีกแน่พวกเขาจึงช่วยการสำรวจอย่างละเอียดถี่ถ้วนไม่นานนักเสี่ยเหลียนก็กล่าวท่านเจ้าวายุท่านดูที่พื้นนี่สิเหมือนจะมีอะไรบางอย่าง เขาชี้ลงพื้นสื่อชิงเฉียนเอามือลงทันทีทั้งคู่ย่อบกายลงไปดูด้วยกันพื้นของอุโมงค์แห่งนี้เหมือนจะปูด้วยแผ่นศิลาสี่เหลี่ยมไว้นับไม่ถ้วนแต่ละแผ่นมีขนาดเท่าบานประตูย่อมๆบนแผ่นศิลาตรงหน้าผนังที่พวกเขาเหยียบอยู่มีภาพวาดหนึ่งภาพขนาดไม่ใหญ่นักเป็นภาพคนตัวเล็กๆที่กำลังทอยลูกเต๋า สื่อชิงเฉียนเงยหน้าขึ้นหรือว่าตรงนี้ก็ใช้วิธีเดียวกับตอนเปิดประตูเข้าสู่อุโมงค์ด้านบนต้องโยนลูกเต๋าให้ได้แต้มที่ถูกต้องจึงจะเปิดผนังหินนี้ได้ เสี่ยเหลียนผงกศีรษะดูท่าจะเป็นเช่นนั้นแต่ข้าไม่ได้เข้ามาพร้อมกับทูตจันเสี้ยวคืนแรมจึงไม่รู้ต้องทอดออกมาให้ได้แต้มเท่าไหร่ เมื่อมาถึงที่นี่แล้วจะถอยทัพกลับไปสืบเสาะใหม่อีกรอบก็ออกจะเกินไปหน่อยลองโยนมั่วๆดูก่อนก็แล้วกันเสี่ยเหลียนเห็นด้วยท่านเจ้าวายุท่านลองก็แล้วกันข้าไม่รู้ว่าดวงที่ขอยืมเข้ามาหนนี้จะใช้ได้อีกกี่ครั้ง สื่อชิงเฉียนก็ไม่ปฏิเสธรับลูกเต๋ามาแล้วโยนลงพื้นทันทีเป็นอย่างไรบ้างเขาโยนออกมาได้2 กับ 5พวกเขารออยู่ครู่หนึ่งแต่ผนังก็ไม่ได้เปิดออกเสี่ยเหลียนก็เก็บลูกเต๋ากลับมาไม่ได้จริงๆสินะ แต่แล้วสื่อชิงเฉียนพลันกล่าวว่าองค์ไท่จือท่านดูที่ใต้เท้าภาพมีการเปลี่ยนแปลงแล้วได้ยินฟังเช่นนั้นเสี่ยเหลียงก็ก้มหน้ามองทันทีจริงด้วยบนศิลาสี่เหลี่ยมแผ่นนั้น เดิมทีเป็นภาพคนตัวเล็กคนหนึ่งกำลังเล่นลูกเต๋าอยู่เวลานี้สีบนภาพค่อยๆเลือนหายจากนั้นค่อยเข้มขึ้นเปลี่ยนเป็นอีกภาพดูไปแล้วเหมือนหนอนสีดำลำตัวยาวอ้วนกลมตัวหนึ่งสื่อชิงเฉียนกล่าวว่านี่เป็นของอันใดการเสียเหรียญดาวเสียเหรียญดาวไส้เดือนปริงตัวมันเหมือนมาก ในนาข้าวมีทุมเทไปข้าเคยเห็นมานักต่อนักแล้วท่านไปทำอะไรกันแน่ถึงได้เคยเห็นมานักพูดยังไม่ทันจบเขาก็หายไปเลยทั้งตัวไม่เพียงตัวเขาตัวเสียเหรียญเองก็หายไปด้วยไม่ครู่ตอนพวกเขาพูดมาถึงคำว่าของใดก็รู้สึกพร้อมกันนั้นว่าใต้ฝ่าเท้านั้นว่างเปล่าต่อจากนั้นก็ล่วงมาในถ้ำดินแห่งหนึ่งฟรุบ ที่แท้ผนังศิลาไม่ใช่ผนังประตูแต่อย่างใดมันเป็นผนังหินของแท้ว่าแผ่นศิลาทรงสี่เหลี่ยมที่พวกเขาเหยียบอยู่ใต้เท้านี้ต่างหากจึงจะเป็นประตูของจริงหลังจากโยนลูกเต๋าประตูก็เปิดออกและปิดตามทันทีเสี่ยเหลียนกับสื่อซึ่งเขียนตกวูบลงมาได้สักพักก็ร่วมกระทบพื้นอย่างแรงดังพลักพลัก ปรึบ ยังดีที่พื้นดินตรงนี้อ่อนนุ่มมากแม้ภูเขาจะล่วงมาอย่างแรงทำเอาพื้นดินยุบเป็นรูปคนสองหลุมแต่พวกเขาทั้งคู่ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดลุกยืนขึ้นได้ทันทีนึกไม่ถึงว่าพอยืนขึ้นศีรษะกลับกระแทกเพดานเข้าอย่างแรงจนร้องโอ้ยออกมาพร้อมกัน เสี่ยเหลียนมือหนึ่งกำศีรษะมือหนึ่งควานขึ้นไปด้านบนหากเจอแต่ดินอ่อนนุ่มไม่ต่างอะไรกับดินใต้เท้าเลยสักนิดไม่มีแผ่นหินประตูศิลาบานนั้นหายไปแต่แรกแล้วเช่นกัน ตอนที่ตกลงมาเมื่อครู่เพลิงกรในมือสื่อจริงๆก็ดับไปแล้วเขาเลยจุดขึ้นมาใหม่ จากนั้นส่องดูให้ทั่วจึงค่อยพบว่าเวลานี้พวกเขาอยู่ในอุโมงค์ดินซ้ายหนึ่ง จบตอนก่อนนะครับขอบคุณครับ